ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะลงกระถางแล้วเรียบร้อยได้สองกระถาง กะพอเป็นพอไปเนาะ แบบอยากออกจากแน่นๆแน่อยู่แต่ว่า มันก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีพื้นที่หน่อยๆนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเราก็อยากได้ยอดผักปังหลายๆยอดนะคะแล้วเราก็ค่อยบำรุงเอา สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ได้ผักปังมาสองมัดนะคะสิพาท่านผู้ชมมาปลูกผักปังกันค่ะอันดับแรกเอาไปจุ่มน้ำไว้ก่อนเนาะถ้าท่านผู้ชมซื้อมาแล้วยังบ่มีเวลาปลูกทันทีก็ให้เอาไปตั้งน้ำไว้ก่อนนะคะผักที่จะปลูกบ่ควรจะเอาเข้าในตู้เย็นนะคะท่านผู้ชมให้เอาไปจุ่มน้ำไว้ดีกว่าค่ะ นี่ค่ะเอาตั้งน้ำไว้ก่อนนะคะตอนเย็นจั่งสิกลับมาปลูกถ้าเราเอาตั้งไว้ในภาชนะที่กว้างนะคะเพิ่นก็จะเอนเอียงนะคะจะเฮ็ดให้ยอดงอเวลาเรามาปลูกแล้วมันก็จะบ่งามนะคะให้เอาตั้งขึ้นแบบนี้ค่ะยอดเพิ่นก็สิ ตั้งตรงขึ้นนะคะ เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนค่ะท่านผู้ชม ครูหนูเพียรบ่มีเวลาปลูกนะคะผักปังที่แช่น้ำไว้ มันสิเป็นจั่งใดท่านผู้ชมมาเบิ่งมันเกิดมันน่าจะเกิดฮากเนาะหนึ่งเดือนเนาะลองมาเบิ่งพร้อมกันค่ะ หนึ่งเดือนก็ ค่อยมีเวลามาเบิ่งโอ้ย นี่ค่ะผลที่เกิดขึ้น ฮาก เต็มเลย ทิ้งใบก็มีค่ะ บางต้นก็บ่เกิดเนาะนี่ค่ะ เป็นผักปังยอดเขียวกับยอดม่วงนะคะเดือนประมาณเดือนหนึ่งเปลี่ยนน้ำเทื่อเดียวนะคะแล้วก็เติมน้ำให้เพิ่นอยู่เรื่อยๆนะคะอย่าให้บกลงเกินไปนะคะเพิ่นก็จะออกมาแบบนี้ ก็ถือว่าได้ผลดีค่ะเป็นที่น่าพอใจนะคะ ที่นี่เฮาก็สิเอาไปปลูกลงกระถางนะคะครูหนูเพียรสิแยกเป็น สองกระถางกันแล้วกันที่จริงนั่นได้หลายกระถางกว่านั้นแต่ว่า ครูหนูเพียรก็บ่มีพื้นที่สิตั้งแล้วนะคะสวนมันเต็มไปเบิดแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะเอาลงทีๆเนี่ยเฮ็ดสองกระถางก็พอค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะลงกระถางแล้วเรียบร้อยได้สองกระถาง กะพอเป็นพอไปเนาะ แบบอยากออกจากแน่นๆแน่อยู่แต่ว่า มันก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีพื้นที่หน่อยๆนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเราก็อยากได้ยอดผักปังหลายๆยอดนะคะแล้วเราก็ค่อยบำรุงเอา ดินที่ครูหนูเพียรใส่นี่ก็เป็นดินเก่าที่ใส่ปลูกหอมนะคะ ปลูกหอมมันเป็นพืชระยะสั้นนะคะท่านผู้ชมและอาหารที่อยู่ในนี่มันก็ยังยังอยู่นะคะเราก็บ่จำเป็นต้องปรุงอิหยังมากมายนะคะสักอีกเดือนหนึ่งเราค่อยให้ปุ๋ยชีวภาพเพิ่นนะคะครูหนูเพียรสิบ่ใส่ ปุ๋ยเคมีสิบ่ใส่สารเคมีใดๆนะคะเพราะว่าเฮ็ดเป็นเกษตรแบบ ออร์แกนิกอยู่พอสมควรนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมเวลาปลูกผักแล้วนะคะ สิ่งสำคัญต่อมาก็คือการรดน้ำ รดน้ำทันทีนะคะท่านผู้ชม เพื่อให้รากของผักปังเนี่ยค่ะผสานกันกับดินที่เราปลูกค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ท่านผู้ชมเลือกปลูกยามมื้อแลงนะคะ ปลูกตอนเย็นดีกว่าปลูกตอนเช้านะคะ ผักทุกอย่างล่ะค่ะ หรือแม้แต่ต้นไม้ ถ้าเราปลูกยามแลงนี่ก็จะดีกว่าปลูกยามเช้าหรือตอนกลางวันนะคะ เพราะว่าปลูกแล้วเพิ่นก็จะได้พักผ่อนจากแสงแดดนะคะท่านผู้ชม ได้มีเวลาพักตัวนะคะ แต่นี่เป็นการสาธิตนะคะ ครูหนูเพียรก็ เอ่อ พอมีเวลาตอนเช้าๆถึงสายๆนะคะนี่ ก็ยังพอได้อยู่ค่ะ ปลูกเสร็จแล้วเอาไปตั้งไว้ในที่ ฮ่มแน่แดดแน่นะคะ ใต้ฮ่มไม้นะคะท่านผู้ชม ใต้ฮ่มบักมี่ฮ่มบักขาม อิหยังก็ว่าไปเนาะ แล้วก็รดน้ำทุกมื้อ มื้อละเทื่อนะคะ รดยามเช้าหรือยามแลงก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ผักปังเป็นพืชที่สามารถอยู่ในได้ในที่แดดรำไรก็ได้นะคะ แดดแน่บ่แดดแน่หรือจะเป็นแดดจัดเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าให้ค่อยๆเอาออกแดด ค่ะ หลังจากตั้งไว้ในที่ร่มรำไรถ้าท่านผู้ชมอยากเอาออกมา ข้างนอก ท่านผู้ชมอยากเอามาออกแดดนะคะ ในที่โล่งๆนี่ก็จะเฮ็ดให้ผักเพิ่นแข็งแรงกว่าอยู่ในที่ร่มค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าให้ค่อยๆเอาออกนะคะ อย่าเอาพรวดเดียวออกมาตากแดดเลยนะคะ ค่อยๆขยับออกมาค่ะ จากที่ฮ่มแน่บ่ฮ่มแน่ค่อยสว่างออกมาเรื่อยๆนะคะ จนในในที่สุดก็ค่อยออกมาเป็นแดดเต็มที่นะคะ ผักปังเป็นผักที่มีสรรพคุณดีๆมากมายต่อสุขภาพร่างกายนะคะท่านผู้ชม อุดมไปด้วย แร่เหล็ก แคลเซียม และก็วิตามินอื่นๆอีกมากมายค่ะ โดยเฉพาะ มีความเมือกในตัวเวลาเฮาเคี้ยวๆนี่ค่ะ มันก็จะมีความเมือกๆนะคะท่านผู้ชม มันจะไป ช่วยในการระบายค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ ต้องการระบายท้องนะคะ ก่อนจากกันก็ขอให้มีความสุขกับการปลูกผัก ปลูกผักหยังก็ขอให้สำเร็จนะคะ ค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปหน้าครูหนูเพียรมีอิหยังสิมาเสนอท่านผู้ชมอีก กดติดตามไปเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ เพื่อรับคลิปใหม่ๆของครูหนูเพียรค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ